ตอนนี้ฟังฟังพาแม่มาเดินเล่นอ่าตอนเช้าตอนนี้ประมาณเก้าโมงเก้าโมงเช้านะทานข้าวที่โรงแรมแล้วก็พาแม่มาเที่ยวหาด หาดทะเล สวยมากไหมคะ มีคนมาเล่นมาเดินกันมาเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยเพราะว่ามันร้อนไง ตอนนี้ได้รู้เล่นทะเลก็ เหมาะแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เมื่อคืนน้ำถึงข้างบนนู่นเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้น้ำลงแล้วเห็นไหมน้ำน้ำกำลังไหลลงทะเลไหลลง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 ตอนนี้ก็มาถึงที่เมื่อวานพาฟังเล่นอ่ะ มันเล่นถึงตอนข้างบนนู้นเลย เห็นไหมเห็นรอยน้ำไหม นี่สามีนะคะ สามีสุดที่รัก เขาถ่ายรูป เขากำลังถ่ายรูปแล้วก็แอบแบลให้เขาอยู่ ดูดูข้างหลังนู่นเขาเล่น เออเออเออ
ค่ะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มีคนเยอะมากเลย
อ่ะเปิ้นมาน้ำเต้นน้ำว่ามาเฮียตั้งนั้นขึ้นอีกแล้ว
อันนี้คือคนละประมาณคนละสามร้อยนะคะ นั่งอันนี้สามร้อยหรือสี่ร้อยหรือไม่รู้อะ
อันนี้เขาไม่ค่อยแกล้งไง ขึ้นปีกขึ้นไว้
แม่กำลังสนใจเขาเล่นกันนู่น
อีกทีเดียว
แล้วก็
ลงไปข้างหลัง
อืม แล้วไปถ่ายรูปให้ดูข้างนู้นนะเพื่อนๆ ตอนนี้บรรยากาศกำลังเช้ามันก็เลยยังไม่มีแสงแดดนะ ถ้ามีแสงแดดถ่ายรูปแล้วจะสวยกว่านี้ ตอนนี้ก็น่าจะมืดๆหน่อยมันมันฝนจะตกอะยังไงไม่รู้ว่าฟ้าก็แบบครึ้มๆมาเห็นไหม เมื่อวานเรามาว่ายแค่นี้ก็ลึกลึกมาก แต่ว่า แต่ว่าน้ำมันลงไง มันก็เลยมันก็เลยตื้นตื้น ดูสามีถ่ายรูปสิคะเหมือนควรจะนั่งขี้เลยค่ะ <laughs> โอเค งั้นพอฟังถ่ายให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะ บายบาย บาย บายกล้องก่อน